สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ พามาชมบรรยากาศการติดตั้ง เวทีเครื่องเสียงนะครับอันนี้กำลัง ขั้นตอนกำลังยึดไฟนะครับ ก็ บรรยากาศก็เรียบง่ายนะครับวันนี้งานบุญ ครับ ติดตั้งเครื่องเสียงเวทีรอตอนนี้อยู่ก็ 85% แล้วครับเหลือติดไฟ ก็ เช็ค sound ประมาณนี้แหละครับก็เสร็จละรอนักดนตรีมา เดินดูบรรยากาศรอบๆงาน เต็นท์อยู่นู่นนะครับอยู่ในงาน นี่ก็รอขึ้นไฟ นะครับ งานบุญนะครับวันนี้ อากาศก็แดดจ้ามากนะครับ แดดจ้าเลยนะครับวันนี้ แดด ร้อนมากนะครับ แต่ทีมงานก็ขยันขันแข็งนะครับ สู้แดดกันเลยทีเดียว นะครับ ก็ยังพอมีลม มาช่วยหน่อยลมเบาๆนะครับก็เย็นๆครับไม่พอมีลม ติดตั้งไฟพานะครับ ก็เบื้องหลังการทำงานก็ประมาณนี้ครับ <coughs> ฝั่งนี้ยึดเสร็จแล้วครับ พาดูชุด control นะครับ ข้างหลังเวที ด้านหลังเวทีก็ประมาณนี้นะครับ พามาดูเบื้องหลังนะครับอันนี้ชีวิตการทำงานเบื้องหลัง ของทีมงานแสงสี เครื่องเสียงเวทีนะครับอันนี้เป็นทีมงานของเราเป็นทีมงานเล็กๆนะครับในเขตโคราช สาวๆในงานก็คึกคักนะครับหมู่บ้านนี้ สาวเยอะอยู่นะครับ เป็นสีสันในงาน นะครับ เห็นบอกว่าชอบลำนะครับเขตนี้ชอบเต้ยเสียงบอกงั้น ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ ประมาณนี้นะครับ เป็น เบื้องหลังการทำงานการติดตั้งเวทีเครื่องเสียงก็ ขอบคุณมากมายครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ